นับจากที่ประเทศไทยได้ดำเนินตามนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพทางด้านอุตสาหกรรมและการผลิต เพื่อให้เกิดความเจริญให้ทัดเทียมกับอารยประเทศ ประกอบกับการขยายตัวของเมือง รองรับจำนวนประชากรที่เพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัด ถูกนำมาใช้เป็นต้นทุนการผลิตโดยปราศจากการควบคุม จนก่อให้เกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อม ทั้งน้ำเสีย ขยะมูลฝอย สิ่งปฏิกูล มลพิษทางอากาศและเสียง รวมทั้งการเกิดทัศนอุจจาระที่กระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ นอกจากนั้นยังนำไปสู่ความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ อาทิ การลดลงของพื้นที่ป่าไม้ ความแห้งแล้งของแหล่งน้ำธรรมชาติ การลดลงของจำนวนพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ ตลอดจนการเกิดภัยธรรมชาติที่มีความรุนแรง
สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่สองลำปาง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นหน่วยงานซึ่งทำหน้าที่ให้คำปรึกษา คำแนะนำ ด้านวิชาการ และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม แก่ภาคราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และภาคประชาชน พื้นที่ให้บริการครอบคลุมจังหวัดลำปาง พะเยา แพร่ และสุโขทัย ซึ่งเป็นพื้นที่ครอบคลุมลุ่มน้ำวัง ลุ่มน้ำยมตอนต้นและตอนกลาง ตลอดจนลุ่มน้ำอิง มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร
ทั้งนี้ สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่สอง มีภารกิจหลักสำคัญได้แก่ การจัดทำแผนจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมระดับภาค การวิเคราะห์คุณภาพสิ่งแวดล้อม การเฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมและเผยแพร่งานวิชาการด้านสิ่งแวดล้อม การจัดทำฐานข้อมูลสารสนเทศสิ่งแวดล้อม การให้คำปรึกษาแนะนำด้านวิชาการ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม แก่ภาครัฐและชุมชน ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการสร้างเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อม การจัดทำแผนจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมระดับภาค จะดำเนินการในทุกๆ สี่ ปี เพื่อเป็นแนวทางการแปลงแผนจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมระดับชาติไปสู่การปฏิบัติ โดยเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนร่วม เพื่อให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง นอกจากนั้น สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่สอง ยังมีบทบาทในการพิจารณากลั่นกรอง แผนปฏิบัติการเพื่อการจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมในระดับจังหวัด ก่อนส่งเข้าพิจารณาในระดับชาติ รวมถึงการประสานการดำเนินงานตามแผนการติดตาม ประเมินผลการแปลงแผนไปสู่การปฏิบัติ และการใช้มาตรการต่างๆ ในการจัดการสิ่งแวดล้อมระดับภาค การวิเคราะห์คุณภาพสิ่งแวดล้อม สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่สอง มีห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย ทั้งในด้านเทคนิควิธีการ วัสดุอุปกรณ์ และเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ ในการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นการสนับสนุนการเฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อม สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่สอง ได้ทำการตรวจวัดคุณภาพแหล่งน้ำผิวดิน และระบบบำบัดน้ำเสียในท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งให้บริการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำทิ้ง จากโรงงานอุตสาหกรรม โรงแรม สถานประกอบการ และแหล่งน้ำแก่หน่วยงานต่างๆ ตามที่มีการร้องขอกรณีที่เกิดปัญหามลพิษ หรือมีการร้องเรียน การเฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อม สืบเนื่องจากความเสี่ยงต่อการเกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อม สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่สอง ได้เฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถจัดการแก้ไขได้ทัน ก่อนเกิดผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชากร อันได้แก่ การเฝ้าระวังการเกิดมลพิษทางอากาศ เช่น การเกิดปรากฏการณ์หมอกควัน การสะสมของโอโซนและก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ รวมทั้งฝุ่นควันในอากาศ การเฝ้าระวังการเกิดมลพิษทางน้ำ ในลำน้ำหลักได้แก่ แม่น้ำวัง แม่น้ำยม แม่น้ำอิง แม่น้ำจาง และกวานพะเยา เพื่อศึกษาแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงคุณภาพแหล่งน้ำ การเฝ้าระวังการเกิดปัญหาขยะมูลฝอย โดยการติดตามปริมาณการเกิดขยะมูลฝอย ตรวจสอบพร้อมให้คำแนะนำวิธีการกำจัด และสถานที่กำจัดขยะมูลฝอย ในแต่ละพื้นที่ให้ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล นอกจากนี้แล้ว บุคลากรในหน่วยงานยังมีฐานะเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมมลพิษ ตรวจสอบเรื่องร้องเรียนปัญหามลพิษ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า การส่งเสริมและเผยแพร่งานวิชาการด้านสิ่งแวดล้อม บทบาทสำคัญอีกบทบาทหนึ่งได้แก่ การจัดกิจกรรมและโครงการด้านสิ่งแวดล้อม โดยการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง เช่น การพัฒนารูปแบบการจัดการสิ่งแวดล้อมตามภูมิปัญญาท้องถิ่น การประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เพื่อสร้างความตระหนักและจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม การเพิ่มศักยภาพการจัดการสิ่งแวดล้อมให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ตลอดจนการรวบรวมข้อมูลและปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่พบในพื้นที่ในรูปรายงานสถานการณ์สิ่งแวดล้อมเป็นประจำทุกปี การจัดทำฐานข้อมูลสารสนเทศสิ่งแวดล้อม เป็นการประยุกต์ใช้ระบบภูมิสารสนเทศ หรือ จี ไอ เอส มาใช้จัดการสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ โดยทำการจัดเก็บข้อมูลแหล่งกำเนิดมลพิษ อาทิเช่น ตลาด โรงโม่หิน ฟาร์มสุกร สถานที่กำจัดขยะ พร้อมพิกัดทางภูมิศาสตร์ไว้เป็นฐานข้อมูล เพื่อใช้เฝ้าระวังและวางแผนจัดการสิ่งแวดล้อม รวมทั้งให้บริการแก่ภาคส่วนต่างๆ ในด้านการให้คำปรึกษาแนะนำทางวิชาการและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่น มาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาขยะข้ามแดน ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แนวทางการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า การแก้ไขปัญหามลพิษทางสิ่งแวดล้อม การศึกษาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้ยังปฏิบัติงานในฐานะเลขานุการ คณะกรรมการบริหารสิ่งแวดล้อมภาค การสนับสนุนและส่งเสริมการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเครือข่ายสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ อาทิเช่น การจัดทำโครงการธนาคารขยะ โครงการพัฒนาลุ่มน้ำจางแบบบูรณาการ โครงการตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมโดยใช้เครื่องมือทางชีวภาพ และสนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มอาสาสมัคร ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในอนาคต สำนักงานสิ่งแวดล้อมยังคงให้ความสำคัญต่อการจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อม โดยได้จัดทำโครงการที่มุ่งพัฒนาท้องถิ่นคือ โครงการสิ่งแวดล้อมสัญจร เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม โครงการขยายเครือข่ายการตรวจสอบมลพิษทางสิ่งแวดล้อม โดยตัวชี้วัดทางชีวภาพ เพื่อให้ประชาชนสามารถเฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้ด้วยตนเอง โครงการเพิ่มศักยภาพการจัดการสิ่งแวดล้อมแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โครงการพัฒนาการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการพัฒนามาตรฐานและรับรองระบบห้องปฏิบัติการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพยกระดับคุณภาพการดำเนินงานของห้องปฏิบัติการ สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่สอง มีความภูมิใจที่ได้เป็นหน่วยงานที่ช่วยสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นในระบบนิเวศ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และมีความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในด้านวิชาการ การพัฒนาองค์ความรู้ และมาตรการด้านสิ่งแวดล้อม ให้สอดคล้องกับสภาพท้องถิ่น เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชากร